มันอยู่บนต้นไม้ มันอยู่บนต้นไม้ อยู่ไหนโลกไม่มี มันอยู่บนต้นไม้หรือเปล่า มันอยู่บนต้นไม้แน่ๆ อุ้ยอุ้ย อ๋อ ปีนต้นไม้ ปีนต้นไม้ มันมีมดนะลูก มันมีมด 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 ระวังเหยียบขี้ มองขี้มันตัวนี้ เอีย ขี้หมา ขี้เอีย ผู้ใดขี้ให้กูเหยียบ ว่าแล้ว ว่ามันแล่นนำหยัง มันเห็นแมว มันเลยขึ้นสังกะสี นี่
มันขึ้นทางที่หม่องใด
มันขึ้น นี่ มันปีนหลังคานี่ มันเห็นแมว มันเลยย่างขึ้นหลังคาน่ะ มันเลยขึ้นหลังคาเบิ่งแน่นี่
แล้วก็บ่ไปไสนี่ล่ะ มานี่ล่ะ
ที่มันปีนขึ้นหลังคาดูๆ นี่ มันเห็นแมวนี่ เห็นบ่นี่ นี่ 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 เหนียว เหนียว เหนียวเห็นแมวยาย เหนียวเห็นแมว เหนียวไม่ได้ตั้งใจจะปีนหลังคาเลยนะ แต่ว่าเหนียวเห็นแมวอะยาย
มันมีแมวในแกงมันนี่ มันมีแมวเมื่อกี้น่ะ มันย่างอยู่ทางหลังคาเนี่ย สวยก็เห็น สวยก็เลยพยายามสิปีนนำมัน นี่ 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 นี่
มันอยู่บนต้นไม้ มันอยู่บนต้นไม้ อยู่ไหนโลกไม่มี มันอยู่บนต้นไม้หรือเปล่า มันอยู่บนต้นไม้แน่ๆ อุ้ยอุ้ย อ๋อ ปีนต้นไม้ ปีนต้นไม้ มันมีมดนะลูก มันมีมด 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 เหนียวจะปีนต้นไม้ ปีนต้นไม้
สิชากะสิปีนนำต้นไม้ สั้นต้นน้อยๆ นึง สากะปีนได้ หุ่นเหนียวเสียเขี้ยวได้เดียวกันเลยเดียว
<laughs> ระวังมดกัดนะนะ มึงที่ขึ้นนำแมวจังไหน บ่แม่นมันอยู่ตรงนั้นบ่ ยายวันแมวน่ะ เบิ่งดู มันลงมาแล้ว แต่ว่ามันสิปีนบักข้าวเหนียวน่ะ มีบ่พี่น้องได้ซอยกันเบิ่งดู เอานี่
ไปหันมันคือหายอะนะ
ใส่มีบ่นี่ มันคือสิปีนต้นไม้
เฮ้ย เฮ้ย หันนี่มันโดด
บ่มีดอกลูก
ไปหันมาหันก็มันสิเห็น
มันเห็นแมวหรือมันเห็นนกนี่ ไม่จบนะครับ เหนียวไม่จบนะครับ เหนียวจะต้องได้แมวนะครับ เหนียวจะต้องได้แมว วันนี้ถ้าเหนียวไม่ได้แมวตัวนั้นเหนียวไม่เลิกนะครับ นี่ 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 เหนียวจะต้องปีนขึ้นไปบนนู้น ปีนขึ้นไปบนนู้น กล้าบุกรุกเข้าเขตดินแดนเหนียว เหนียว เหนียวปีนต้นไม้ เดี๋ยวเหนียวจะปีนต้นไม้จับแมว ปีนต้นไม้จับแมวเลยครับ เหนียวปีนต้นไม้นี่ เหนียวคิดว่าเหนียวปีนได้ เหนียวเป็นสไปเดอร์หมานะครับทุกคน โอ้โห จะปีนต้นไม้นี่มันอยู่บนนี้ เหนียวเห็นแมวมันอยู่บนต้นไม้ครับ โอ้โห ไม่อยู่แล้ว หูดากมันคืองามแท้เจ้า
สาเห็นอยู่แถวนี้พ่อ นี่ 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 นี่
มันปีนมันสิกินแมวแล้วพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ
สากะปีนได้ สากะปีนได้ สากะปีนได้ติสา ข้าจะปีนหลังคาจับแมวแล้วนี่นะ แมว แมว แมวมันอยู่แถวๆ นี้
มันมีแมวแถวๆ นี้ มันสิปีนหลังคาเอา
เบิ่งหน้าเขาสวย
มันสิปีนหลังคาเอาสุโตนี่ ระวังเหยียบขี้ มองขี้มันตัวนี้ ต้องเอาข้าวเหนียวออกไปก่อนลูก
ข้าวเหนียว มันแมวอยู่ไหนลูก แมวอยู่ไหนลูก
ไป บ่ได้ คันปล่อยบักข้าวเหนียวไว้นี่บ่ได้ดอก เพราะว่าเดี๋ยวมันปีนหัว ไป อย่าเอาตีนมาเคลียร์หน้ากู ตีนมึงเหยียบขี้ อย่าเอาตีนมาเคลียร์หน้ากู มันหาแมวตุ้มนี่ เอีย ขี้หมา เหี้ย เหี้ยขี้หมา ผู้ใดขี่ให้กูเหยียบ เหลืองเต็มตีนเลย